อดีตสามีบุ๋มปนัดดา คุณเอกเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนใหม่แล้ว เรียกได้ว่าสำหรับคุณเอก เอกริน เทรนเนอร์หนุ่มหุ่นล่ำ อดีตสามีของพิธีกรชื่อดังคุณบุ๋มปนัดดากำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวคนใหม่ในเร็วๆนี้ ซึ่งล่าสุดเลย คุณเอก เอกรินก็ได้ออกมาเผยภาพที่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้จัดพิธีอย่างเรียบง่ายตามประเพณีไทย มีการยกขบวนขันหมากสวมแหวน โดยบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยกับความรักและความอบอุ่น ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัว ขณะที่เจ้าสาวคนสวยก็ได้เผยภาพที่ก้มลงกราบตากคุณเอก พร้อมกับแคปชั่นแอบฮาว่า มีโอกาสแค่วันนี้วันเดียวนะคะ คุณสามี ซึ่งก็มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับคู่รักข้าวใหม่ปลามันกันเพียบเลย นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ